พี่ทีเราแพ้เพราะว่าอะไรอ่ะ คุณ Innovation เราแพ้เพราะว่าอะไรอ่ะ
อืมต้องหาเหตุผลเพื่อจะพัฒนาเนี่ยลักกี้ถามคำถามนี้เป็นคำถามที่ดี
ถ้าพี่ตอบว่าเพราะมีรักไม่ใช่นะคะเพราะเหตุผลอื่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ เธอต้องถามคนดูคนดูก็จะบอกความจริงแล้วเธอก็ไปพัฒนาได้
ทุกคนรักแพ้เพราะอะไรอ่ะ
อืม
เมื่อกี้ได้กี่คะแนนวะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ถึงหมื่นปะ
ประมาณสามพันกว่านี่แหละมาครับด้านบนตรงนี้ครับสีน้ำเงินครับคุณไมเกรซี่ครับขยับมาตรงกลางตรงนี้สีเหลืองคุณ ไอ เอ สองเกม ด้านล่างสุดสีชมพูอาจารย์ฮึมนะครับเล่นเป็นเยอรมนีนะฮะ ส่วนฝั่งขวาตรงนี้คุณจ๊ะจ๋าสีแดงเหมือนเดิมครับ ดาร์ธเวเดอร์เป็น yuri ตรงกลางนี่คุณดีๆเป็นฝรั่งเศสครับและด้านบนสุดตรงนี้ คุณธรรมรงค์ฮะเดอะริงเป็นอิรักครับ เดี๋ยวดูครับตรงกลางนี่เป็นพื้นที่สำคัญนะฮะ คุณจ๊ะจ๋านี่มาฟอร์มเดิมนะ พยายามจะวิ่งทะลุแนวต้านไปแต่มันไม่ง่ายเหมือนเดิมครับอาจารย์ฮึมมาดักรอแล้วครับ นี่นะครับดักซ้ายขวาขวาเลย มันไม่ง่ายเหมือนเดิมนะครับที่จะไปอย่างนี้แต่ด้านบนตรงนี้สีน้ำเงินคุณไมเกซี่นี่ยังปล่อยเป็นรูทะลุ แต่ทางด้านของ เดอะริงคุณธรรมรงค์นี่ไม่มาครับอืม ดูกันเล่นครับ หมาเหมือนก็ไม่มีครับ คุณพานุพงศ์บอกว่ากระตุกครับเลยแพ้อ๋ออย่างนี้ก็ได้เหรอ สวัสดีครับหัวหน้าหยอง
พี่กิตขอแก้มือใหม่ดิ
ครับ ได้เกม
ทีมรักอ่ะ
เกมถัดไปเหรอเกมถัดไปนัดนัดเขาจะลงนะเธอจะเล่นพร้อมนัดไหมล่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจะเล่นพร้อมกับ
หรือหรือจะสู้กับนัดไหม เดี๋ยวพี่เคลียร์ทั้งหมดเลย
ฮะ สู้กับนัทแล้วก็สู้กับหยองแล้วก็สู้กับเอสอะนะ
เออ
โอ๊ย จะบ้าเหรอพี่กิตไม่เอา ไม่เอาผ่านนัดไปก่อนเธอต้องให้ฉันลงก่อนเว้ยแล้วให้ฉันชนะแล้วนัดค่อยมาสู้กับฉันอย่างนี้
แล้วถ้าเธอไม่ชนะล่ะ
ก็นัดไง
<laughs> ฟ้าไปเคลียร์กับนัดในแชทก่อนไปบอกให้นัดรออีกเกมหนึ่งไป ไปบอกนัดก่อนนัดจะได้ไม่โกรธ เพราะว่าเมื่อกี้พี่บอกเขาจะให้เขาลงนะ เคลียร์ได้ละกี้อ่ะเคลียร์เลย อ้าวมาแล้วครับ มาแล้วครับ แมงมุมพร้อมกับ engineer หรือเปล่า โอ้ใช่ใช่ แล้วยังไงต่อ ยังไงต่อ ไม่ไหว ไม่ไหวครับ อืม คุณไมเกซี่โดนอยู่ โดนอยู่ อุ้ยแมงมุมเข้าอีกคันหนึ่งเห็นเห็น ตอนนั้นตาตาเรียบร้อยครับ ยิงทิ้งไปก่อน โอ้ย แล้วตรงนี้จะโดนยก ยกหรือเปล่า ยกแล้ว ยกแล้วจ้า แล้วยกกันนิดนึงแล้วปล่อยแล้ว บุ้ม กลายเป็นโกโก้คันครับ ดูคุณ Ra2 เกมเล่นครับ โอ้เอาเรื่องนะคุณธรรมรงค์ โดนชุดนี้เข้าไปนี่จุกเหมือนกันครับ ดูครับ อือหือ ไม่ดีครับชุดนี้ คุณจ้าจ๋าด้านล่างว่าไง พยายามจะเข้าไปแต่ก็โอ้โหโดนอาจารย์มาดักตรงนี้ อาจารย์มาดักครับ ดูครับ อือหือ อือหือยก ย่องย่าง ยิง ยก ยก ยิง ยก ยกอย่างเดียว โอ้กลับดีกว่า ดูครับ จะได้กลับไหม จะได้กลับไหมหนึ่งคัน ไม่น่าครับ ดูครับ แล้วมาตรงนี้เจอไวรัสยิงเข้าไป ติดโคโรนาไวรัส ไม่รู้ตัวครับ ดูครับ ไปหายใจรถกันอยู่ตรงนี้ โดนเพิ่มอีกหนึ่งตัวหรือเปล่า เรียบร้อยครับ โอ้โห กองนี้ไม่น่าเหลือครับ ติดเชื้อไวรัสหมดแล้ว ข้างบนว่ายังไง ยังดีอยู่ โอ้ย แต่คุณธรรมรงค์บุตรอินตาโดนไปแล้ว คุณ Ra2 เกมนี้จะมาชุดใหญ่นะครับ มาพร้อมคุณไมเกซี่ จะโดนแมงมุมเข้าไปคอย ทำอะไรแมงมุมทำอะไรไม่ได้ด้วย ดูครับ โอ้โห คุณธรรมรงค์ แล้วดูแล้วน่าจะไหลไปที่คุณดีๆต่อด้วยครับ ตอนนี้ งานงอกแล้วแบบนี้ ไม่ดีครับ แล้วดูว่าพยายามรถแร่มันรับ รับไม่ได้ครับ อืม แต่โดนแมงมุมอยู่ โดนแมงมุมอยู่ไม่รู้ตัว อืม โดนแมงมุมอยู่ครับ ดูครับ โดนแมงมุมอีกแล้ว โอ้ย โดนแมงมุมไม่รู้ตัวครับตรงนี้ จะเคลียร์ทิ้งเลยครับ เพราะแมงมุมเยอะซะเหลือเกิน อืม เราจะต้องยิงพลังงานทิ้งหรือเปล่า แมงมุมเข้าอยู่นะครับเนี่ย คันไหนวะ ดูครับ โอ้โห ไหลยาวๆแล้วครับชุดนี้ ไม่น่าจะไหวแล้วคุณจ้าจ๋า โดนไปด้วยครับ อืม ดูชุดนี้ครับ คุณจ้าจ๋าพยายามจะมารับเหนียวๆ แต่ด้านล่างนี่อาจารย์โดนคุณจ้าจ๋าเล่นไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ โอ้โชคดีครับ เพื่อนยังแข็งอยู่ครับ นี่ครับ แต่คุณจ้าจ๋าก็ยังเหนียวครับ ดูครับ จะไปกินกันง่ายๆก็ไม่ได้ครับ ชุดนี้ ดูครับ โอ้โห แล้วจะบุกด้วยชุดนี้เลยหรือเปล่า ไม่แน่นะฮะ พูดไปเล่นไปนะครับ อาจจะถึงชัยชนะเลยก็ได้ครับ ดูครับ จ๊ะจ๋า ไป full team ชุดนี้เนี่ยอาจจะถึงชนะเลยก็ได้ครับ เพราะอีกฝั่งนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับ สีเหลืองเอง สีชมพูเองก็เหลือแต่คนครับ นี่แหละครับ <coughs> นี่แหละครับ ไม่ได้พูดเล่นครับตรงนี้ อุ้ย อุ้ย ยังไงครับ ดูครับ โอ้ยแต่มีอากาศยานมาหนึ่ง พอได้อยู่ โอ้ย ทำลายกันเองด้วยอากาศยาน โอ้แล้วคันนี้ไปนี่จบเลยครับ ไม่มีอากาศยานแล้ว ไม่มีอากาศยานแล้ว ต้องวิ่งวิ่งไม่ทันด้วย โดนแล้วชุดนี้ แล้วลงขอบหรือเปล่า ลงขอบแล้ว โอ้ยไม่โดนครับ ต้องเอาให้เข้า เอาให้ได้ ไม่ได้ กลับก่อน ไปไม่ถึง แล้วโดนยิงทิ้งเลยเรียบร้อย แล้วชุดนี้ไม่น่าจะรอดแล้วครับ ดูแล้วมา full แล้วครับ full option แล้วครับ แล้วมีสามบั้งติดมาด้วย แล้วจะสะกดได้ไหม สะกดไม่ได้ด้วยสามบั้ง แล้วโดนยิงอยู่ แล้วโดนยิงอีก โอ้โห แล้ว floating มาแบบนี้ จี จี นะครับ ไม่ไหวแล้ว มันหนักเกินไป อือหือ ไม่ธรรมดาครับ
พี่กีดรัก
ครับ
ตักขอนัดและตาตอนนี้ให้รักก่อนรักพี่ทีแล้วก็คุณอินโนเวชันอยู่นะรักพี่ทีอินโนเวชันแล้วถ้ารัก
ได้ครับ ได้ครับ